ท่านผู้ชมครับมาดูขบวนรถเร็วที่ 171 กรุงเทพสุไหงโกลกนะครับในวันที่พ่วงรถบนอปนะครับหรือรถชั้น 1 มาด้วยนะ ก็จะพ่วงเฉพาะในช่วงของโควิด -19 เท่านั้นนะครับผมถือว่าเป็นของ rare item นะ เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันแรกนะครับวันนี้ 12 มิถุนายน 2564 ก็มาถ่ายไว้นะครับ ขบวนรถจะผ่านสะพานจุฬาลงกรณ์นะครับ ข้ามแม่น้ำแม่กลองจังหวัดราชบุรีนะ มาแล้วยังครับ 171 นะ 171 มาแล้วครับตอนนี้ขบวนรถนะผ่านศาลหลักเมืองราชบุรีนะครับแล้วก็ผ่านกรมการทหารช่างพร้อมกับกำลังจะข้ามสะพานจุฬาลงกรณ์นะ ฮิตาชิเปิดไฟสว่างไสวนะครับ สวยงามะไฟสีขาว มาดูนะครับขบวน 171 พ่วงรถชั้น 1 หรือบนอปนะครับ ต้องมาถ่ายไปสักหน่อยนะ จะเป็นฮิตาชิเบอร์อะไรฮะ เรามาดูกันครับ เสียงกระหึ่มมาแล้วนะครับ เป็นฮิฟุ้งฟิงนะครับ โอ้โหสุดยอดครับข้ามสะพานมาแล้วนะ 4 5 2 1โอ้โห ตู้แอร์ครับตู้แอร์ สุดยอดครับตู้สุดท้ายครับ โอ้โห นี่นะบนอปนะครับ พ่วงมาท้ายขบวนนะผม แล้วก็จะจอดที่สถานีราชบุรีนะ ไปแล้วฮะผ่านสะพานจุฬาลงกรณ์นะครับ โอ้สุดยอดครับถือว่าเป็นไฮไลท์เลยนะครับ ขบวน 171 พ่วงบนอปนะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับสวัสดีครับ